สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เล็กพี่โนนะ วันนี้มาที่บ้านน้าแมทค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โนค่ะสวัสดีค่ะน้าแมทสวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดี
พี่ทวีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่กินนอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
นะคะ
อืม
ค่ะ
วันนี้ก็ ดีใจกับน้าแมทนะคะ วันนี้ได้ขุดเผือก 14 ไร่ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ผลผลิตดีมาก
ใช่ ดีมาก
แล้ววันนี้ก็เลยมาอัดคลิปให้กับพี่ๆที่ทำเผือกแล้วยัง หาวิธีการว่าจะทำยังไงที่เผือกไม่เน่า วันนี้ก็เลยจะมาขอสัมภาษณ์กับน้าแมทนะคะ ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่หนองปุ๋ยจ้ะ
หนองนางปุ๋ยเนาะบ้านหมอใช่ไหมคะ
อ่า ตำบล ตำบลโคกใหญ่อำเภอบ้านหมอ
ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคือเป็นแหล่งปลูกเผือกที่ดีที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่เผือกที่นี่มันเผือกหอม
ของบ้านหมอจะเผือกหอม
มันหอม
อืม
เผือกมันจะหอม
อืมเผือกหอม
ใช่
นะคะ
แป้งดี
เผือกบ้านหมอแป้งมันเย็น
เพราะแหล่งเผือกถ้าจะให้ดีที่สุดคือบ้านหมอใช่ไหมคะ
บ้านหมอ
บ้านหมอใช่
จ้ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็พี่เล็กพี่โนก็เลยจะได้มาสัมภาษณ์กับน้าแมทในเรื่องของการใช้ปุ๋ย JC 633
ไหนไหนดูรูปกระสอบหน่อยเออ
ขอกระสอบหน่อยค่ะ นะคะ นี่คือปุ๋ย JC 633 แล้วก็ใช้ฮอร์โมนพัดวันพัดทูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
นะคะ เดี๋ยวก็จะสอบถามว่าน้าแมทใช้แบบไหนแล้วใช้แล้วได้ผลยังไงนะคะอ่ะ
จ้ะ
จากการนำของพี่ทวีได้มาให้มารู้จักกับพี่แมทนะ
เดี๋ยวเรา ใช่ค่ะ
อ่า
คะ แล้ววันนี้ก็พี่แมทก็มีความ ภูมิใจและดีใจที่ได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการมาใช้ปุ๋ย JC 633 ก็คือแปลงที่เรามาสัมภาษณ์ก็คือวันนี้ก็คือน้ำแมทเนี่ยทำไป 14 ไร่ใช่ไหมคะ
จ้า14 ไร่
ปกตินี่จะใช้จากยูเรียใช่ไหมคะ
ยูเรีย
พอใช้
ยูเรี
ปุ๋ย
ยูเรียเนี่ย
ย
เคมีเคมี
เคมีปัญหาเกิดก็คือเผือกเน่าใช่ไหมคะพี่เผือกเน่า
เปลือกเน่า อ่า เป็นโรคง่ายใช้ยูเรียอ่า
เป็นโรคง่าย แต่พอได้ฟังอาจารย์สุภาพ
อ่า
ก็เลยเกิดความมั่นใจ
ชอบเลยล่ะ
10ชอบเลยใช่ไหมคะอ๋อแล้วพอ
<laughs> ชอบเลยล่ะ
14 ไร่นี่พี่แม็กตัดสินใจใช้ JC ของเราแบบเต็มรูปแบบโดยที่ไม่บวกกับ
ไม่บวกยังไม่บวก
ตัว
โรยไปก่อนเลยอันแหละไม่บวกยูเรียไม่ใส่
ยูเรีย
คือตอนนี้
เลย
ยูเรียไม่ใส่
รอบที่
ยูเรียทิ้ง
เลย
3 รอบที่3เนี่ยไม่ได้ใช้ยูเรียเลยใช่ไหมคะแต่เมื่อก่อนใช้ยูเรียอยู่
เลย ไม่ใส่ไม่ใส่เลย ใช้
การใช้ยูเรียเมื่อก่อนเกิดปัญหาใช่ไหมคะถึงได้เปลี่ยนมาใช้อินทรีย์เคมี
ใช่ปัญหาใช่ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือใช้ของเราเต็มรูปแบบ
นะคะ
เต็มตลอด
เลยใช่ไหมคะ 14 ไร่นี่ใช้อยู่ที่ทั้งหมดกี่ลูกคะพี่
ทั้งหมด ร้อย
14 ไร่เชิญนั่งค่ะ
50 ลูก
150 ลูก
150 ลูก
จ้า
ก็คือ JC 633 150 ลูกเพราะ1ลูกเท่ากับ25กิโลเนาะ
อ่า ใช่ อ่า
อ่า
นะคะตกแล้วไร่หนึ่งกี่ลูก
11ลูกตี
11
11
เบอร์
ลูก
ลูก ลงทุนไปทั้งหมด 14 ไร่อยู่ที่
สี่แสน
400,000เนาะ 400,000 บาท
สี่แสนประมาณ 400,000นั่นแหละ
400,000 บาท
10 ไร่ลงทุนไป 400,000 บาทมันก็ไร่หนึ่งประมาณ
สี่แสนใช่
อ่า
40,000
อ่า
ไม่
แต่พอขุดแล้วนี่
ไร่หนึ่งก็30,000นี่มัน 14 ไร่
30,000
อ๋อ 14
ก็ประมาณ
อ่า
ไร่ถั่วเฉลี่ย
เบ็ดเสร็จแล้ว400,000
ประมาณ 400,000 ในการลงทุนใช่ไหมคะ
400,000ใช่ไหมคะพี่ ในการลงทุนแต่พอขุดมาแล้วตอนนี้เผือกอายุกี่เดือนคะพี่
ใช่ 7 เดือนพอดี
7 เดือนใช่ไหมพอขุดออกแล้วตอนนี้ก็คือราคาเผือกจะอยู่ที่
ราคาเผือก มันถูกเลย20
20ปกติเนี่ยราคาเผือกจะอยู่ที่
สาม 30 35
30ถึง 35ขนาดราคาเผือกอยู่ที่20 14ไร่
อืม
ลงทุนอยู่ที่400,000นะคะ14ไร่ตอนนี้ขุดมาแล้วได้ทั้งหมดกี่ตันคะพี่
ใช่
79
79 ตัน
79
79ตัน
รับเงินสดๆมาเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
รับเงินสดๆไปเท่าไหร่คะคุณพี่
ล้านสาม
1.3 ล้าน
1.3 ล้านนะคะโอ้
1,300,000
นะคะ
แต่ยังไม่ได้
1,300,000
ค่ะโอเคนะคะ
1,300,000
ก็เดี๋ยว
1,300,000เน็ตเน็ตกำไรเน็ตเน็ตใช่ไหมคะ
ไม่เรามันต้องหักค่าใช้จ่ายอะไรยังไม่ได้หักเนาะมันอยู่ในนั้นเสร็จ
หักจากต้นทุน อ่า
ก็ตีแล้ว
กำไร
อันนั่นแหละเป็น
จ้ะ
ที่เห็นเป็นล้าน
ล้านแต่แล้วก็ค่าจ้างพวกอะไรอีก
ก็ดีใจเนาะวัน
อืม
เป็นที่พอใจ
นี้นะแมทได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจเนาะนะคะ
อืม ใช่
อืม